BaNANA Review คลิปนี้นะครับ พบกับ MONSTER ADVENTURER MAX ลำโพงแบบพกพาที่เสียงทรงพลังที่สุด แบตอึดกันน้ำ สามารถลุยกับคุณไปได้ทุกที่ ไม่รอช้าครับ ชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลย ไป มาดูกันที่ดีไซน์ของ MONSTER ADVENTURER MAX ตัวนี้กันก่อนนะครับ ผมต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบดุดันเท่มากๆเลยครับ วางไว้มุมไหนของบ้านหรือคอนโดเนี่ยก็ดูเป็นเฟอร์นิเจอร์ดูดีมากๆเลย ตัวลำโพงเนี่ยมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้ใหญ่จนแบบยกเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนไม่ได้ เพราะว่าเขาดีไซน์แท่นจับที่มีความแข็งแรงแบบนี้มานะฮะ แล้วก็สามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกสบายมากๆนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยมีน้ำหนักแค่ สองจุดสองห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าหนักพอๆกับแบบดัมเบลไซส์เล็กสุด ผู้หญิงก็ถือได้ผู้ชายก็ยกเคลื่อนย้ายได้แบบสบาย มาดูที่ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็จะมีโลโก้แบรนด์ Monster อยู่นะครับ คือเท่มากๆ ด้านข้างนะครับ ก็จะมีช่องขับเบสทั้งสองข้างเลย แล้วก็ดีไซน์แบบเป็นโลโก้แบรนด์ของ Monster อยู่ด้วยทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะครับ บอกเลยว่าเวลาฟังเพลงเบสปะทะแรงๆเนี่ย โอ้โห โคตรได้ feel เลยอะสำหรับตัวลำโพงแล้วเนี่ยหุ้มไปด้วยผ้านะครับรอบด้านเลยทั้งหน้าและหลังนะครับ ซึ่งงานละเอียดมากๆ detail ก็เก็บได้ดีนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มบลูทูธ ปุ่มเพิ่มลดเสียง หรือปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลง ส่วนด้านล่างนะครับเขาก็จะยกระดับตัวลำโพงขึ้นมานิดนึงนะฮะเพื่อให้เวลาที่เราวางใช้งานกับพื้นผิวต่างๆเนี่ยตัวลำโพงจะไม่เลอะ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแถบซิลิโคนนะครับซึ่งกันน้ำด้วย พอเปิดแถบซิลิโคนด้านหลังมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะพบกับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับเราสามารถต่อฟังเพลงได้ไม่ว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า Micro เอส ดี card ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี หรือว่าจะเป็นช่องเสียบไมโครโฟน หกจุดสาม มิล อันนี้เนี่ยเขาก็ให้มาด้วยสำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับเขาก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็สายเนี่ยเขาให้มาถึง สาม สายเลย สายแรกครับคือ เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า to เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ยู เอส บี เอ to Type C แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับก็คือ Type C to Type C และยังมีสายสะพายนะครับที่สามารถติดกับลำโพงสะพายไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกสบายอีกด้วย ทางแบรนด์เขาก็ได้ให้มาหมดเลย มาดูกันที่สเปคและฟังก์ชันที่น่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมากับระบบการเชื่อมต่อที่รวดเร็วและเสถียรมากๆ และยังรองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ครับ สามารถที่จะทนทานต่อน้ำและทนทานทุกสภาพอากาศได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แบตเตอรี่การใช้งานนะครับที่ใช้งานได้ยาวนานมากๆถึง สามสิบ ชั่วโมง ในระดับการฟังเพลงแบบปานกลางนะครับและก็มาพร้อมชาร์จเร็วครับเพียงชาร์จแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น คุณจะสามารถฟังเพลงได้นานถึง สาม ชั่วโมงเลย เป็น power bank ในตัวให้ด้วยครับ อย่างที่ผมบอกครับเขาให้สายชาร์จต่างๆมานะครับก็สามารถที่จะเป็น power bank จ่ายไฟให้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถเชื่อมต่อไมโครโฟนนะครับและใช้งานในโหมดคาราโอเกะได้ด้วย ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่ หกสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์กันเลย เสียงทรงพลังด้วย driver แบบ full range ที่เขาให้มา สอง ตัวเลย และ passive radiator ที่ให้มาอีก สอง ตัว และไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงหรือเสียงกลางเนี่ยนะครับเขาก็ให้คุณภาพเสียงระดับ Hi-Fi เลย มาดูกันที่การใช้งานกันบ้างนะครับสำหรับการใช้งานของลำโพงตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการใช้งานโดยรวมแล้วไม่ยุ่งยากเลยใช้งานง่ายนะฮะวิธีแรกนะครับให้เรากดไปที่ปุ่มบลูทูธนะฮะที่ MONSTER ADVENTURER MAX ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปในสมาร์ทโฟนของเราและทำการเชื่อมต่อบลูทูธที่มีชื่อว่า MONSTER ADVENTURER MAX หลังจากนั้นก็จะเป็นการ Connect เชื่อมต่อบลูทูธกันเรียบร้อยนะฮะเวลาที่เราใช้งานครั้งต่อไปเปิดใช้งานตัวลำโพงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อไว้ก่อนหน้านี้ของเราให้แบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องเสียเวลาเชื่อมต่อใหม่ในครั้งต่อไปแล้วครับส่วนเรื่องการเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนหรือการพกพาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะขึ้นเขาไปแคมปิ้งกับเรานะครับหรือจะลงใต้ไปฟังแบบข้างชายหาดอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แบบสบายเลยครับยิ่งใครที่เอาไปใช้งานแบบปาร์ตี้สระว่ายน้ำเนี่ยนะฮะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆตัวนี้เนี่ยใช้งาน outdoor เนี่ยโอ้โห เสียงดีมากๆ มาดูกันที่คุณภาพเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับหลังจากที่ผมได้ลองเปิด test เสียงมาแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหเปิดหัวก็ตั้งแต่ต้นปีเป็นลำโพงที่ผมเนี่ยรู้สึกชอบมากที่สุดแล้วคือรู้สึกชอบในคุณภาพเสียงครับเพราะว่าจากที่ฟังแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ชอบฟังเสียงเบสดีๆไงตัวนี้เนี่ยให้คุณภาพเสียงไปที่เสียงเบสครับเบสแน่นจริงๆแรงปะทะดีมากๆมีมวลมากๆยิ่งเวลามันขับเบสข้างๆเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหมันโคตรได้ feel เลยอ่ะใครที่ชอบฟังแนวแบบ Edm Hip Hop นะครับบอกได้เลยว่าถึงใจแน่นอนแต่ถึงไม่ใช่แนว Edm Hip Hop เนี่ยนะครับแนวอื่นๆก็ยังฟังได้แบบดีมากๆเพราะว่าเบสมันค่อนข้างที่จะรับกับเสียงโทนต่างๆได้ดีแบบสุดๆไปเลยและไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับอันนี้เสียงกลางก็ทำได้ดีนะครับไม่ใช่แค่ดีแค่เสียงเบสอย่างเดียวนะฮะต้องบอกว่าเสียงกลางเนี่ยคมชัดมีความสดนะครับฟังแล้วมันเคลียร์ส่วนเสียงสูงเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันนะครับขึ้นได้สวยไม่มีแผ่วปลายนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยให้คุณภาพเสียงที่แบบรอบทิศทางนะฮะแต่เสียงเนี่ยจะออกไปทางด้านหน้าหน่อยนะครับด้านหลังเนี่ยก็ออกเนาะแต่ไม่ถึงขนาดด้านหน้านะครับฟันธงได้เลยว่าฟังเพลงได้ทุกแนวครับฟังยังไงก็สนุกจริงๆตัวนี้สมกับชื่อ Max ของเขาจริงๆนะฮะ Adventure Max ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นลำโพงพกพาที่ดีที่สุดในตอนนี้มาดูจุดสังเกตกันหน่อยนะครับลำโพงในยุคนี้นะฮะออกมาหลายๆตัวแล้วเนาะก็จะสามารถที่จะเข้าไปปรับ อี คิว ในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้นะครับอันนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงแบรนด์ Monster ด้วยนะครับว่าออกมาตัวใหม่เนี่ยขอแบบปรับ อี คิว ได้หน่อยมันก็จะแบบสนุกมากขึ้นนะฮะแต่ก็อาจจะแพงขึ้นด้วยนะครับก็ยังไงเนี่ยออกรุ่นต่อไปเนี่ยขอ อี คิว มาสักนิดนึงให้ลองปรับให้ลองเล่นกันหน่อยนะฮะน่าจะสนุกกว่านี้เยอะเลยนะครับ สรุปกันเลยนะครับ MONSTER ADVENTURER MAX ตัวนี้เป็นลำโพงพกพาที่ดีที่สุด เสียงทรงพลังที่สุด ดีไซน์เท่ที่สุด คุณภาพเต็ม max สมชื่อมาก ๆ ใช้งานได้ทั้ง Indoor ได้ทั้ง Outdoor ถ้าอยากหาลำโพงคุณภาพดีเสียงทรงพลังแบบนี้ต้อง MONSTER ADVENTURER MAX ตัวนี้เท่านั้นเลยครับ MONSTER ADVENTURER MAX ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์กันก็ได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช BaNANA Review คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกับผมโดนัทได้ใหม่ในคลิปหน้า รอชมกันนะครับว่าจะเอาอะไรมาอีก คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ